สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงษ์ แซ่ลิ้ม ปวส สองทับสาม เลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Nutluebodee Naknoi เลขที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ชั้น ปวส สองทับสาม
สวัสดีครับ ชื่อนายวรุฒ พ่วงจันทร์ ปวสสองทับสาม เลขที่ยี่สิบแปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธนา ศิริเทพ ปวสสองทับสาม เลขที่ ยี่สิบหก
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ มณีแฉจาง ปวสสองทับสามเลขที่ ยี่สิบครับ
Design Thinking การคิดเชิงออกแบบเป็นวิธีสร้างความคิดใหม่อย่างก้าวกระโดดนอกกรอบเดิมโดยเฉพาะสำหรับโครงการและปัญหาที่ซับซ้อน เป็นเวลาที่ต้องใช้ทีมที่มีความชำนาญหลากหลายศาสตร์ จำเป็นต้องสร้างและทดลองต้นแบบกับผู้ใช้ การคิดเชิงออกแบบนำสิ่งที่มนุษย์ต้องการ สิ่งที่เทคโนโลยีเอื้อให้เป็นจริงได้ และสิ่งที่เป็นไปได้ทางเศรษฐกิจมารวมกัน และเอื้อให้ผู้ที่ไม่เคยฝึกเป็นนักออกแบบและสามารถใช้เครื่องมือคิดสร้างสรรค์เพื่อตอบปัญหาความท้าทายแนวต่างๆอย่างกว้างขวาง การคิดเชิงออกแบบเป็นวิธีการทำงานที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง เน้นการลงมือปฏิบัติ และความร่วมมือเพื่อสร้างความเข้าใจ เปลี่ยนกรอบความคิดและแก้ปัญหา การคิดเชิงออกแบบให้ความสำคัญกับการทำให้ผลิตภัณฑ์และบริการตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากกว่ารูปร่างหน้าตา ปัญหาทางธุรกิจ การทำงานออกแบบโดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง จำเป็นต้องได้รับการปรับให้เป็นมาตรฐาน มีขั้นตอนชัดเจน เอื้อให้สามารถอธิบายกระบวนการทำงานเป็นขั้นๆที่เข้าใจได้ดีและนำไปใช้ได้ง่าย เพื่อการนี้ เดวิด เคลลี่ ทิม บราวน์ และโรเจอร์ มาร์ติน ได้คิดคำว่า Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบขึ้นมาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อรวบรวมอธิบายเรื่องการออกแบบที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งได้รับการพัฒนามายาวนาน ให้องค์กรและผู้ไม่มีพื้นฐานการออกแบบเข้าใจได้ง่าย เอื้อให้สามารถนำไปใช้คิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ในวงกว้างได้
Why is Design Thinking Important ความสำคัญของการคิดเชิงออกแบบ การคิดเชิงออกแบบสำคัญอย่างไร หนึ่ง ความเสี่ยงในการเปิดตัวหรือวางตลาดสิ่งใหม่ๆ สอง ช่วยจัดระบบการเรียนรู้และสิ่งเรียนรู้ในโครงการอย่างรวดเร็ว สาม สร้างทางออกที่เป็นนวัตกรรมก้าวกระโดด ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ สี่ พัฒนาแนวทางเครื่องมือและสร้างนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับองค์กร ห้า สร้างนวัตกรรมคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมในโครงในองค์กร หก เอื้อให้ใช้ประโยชน์จากบุคลากรอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยการร่วมมือกันทำงานเป็นทีมและระหว่างคนต่างศาสตร์ในทุกระดับ เจ็ด กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลความรู้และความคิดภาพในองค์กร แปด เพิ่มและสร้างมูลค่าของนวัตกรรมให้สูงที่สุด ด้วยโมเดิลธุรกิจใหม่
หนึ่งจุดสอง ดีไซน์ทิงกิ้ง โมเดล แอนด์ คอมเพรสชัน เปรียบเทียบกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ดีไซน์ทิงกิ้งโปรเซส การคิดเชิงออกแบบของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประกอบไปด้วยการทำงานห้าขั้นตอน ได้แก่ การทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง การตั้งกรอบโจทย์ การสร้างความคิด การสร้างต้นแบบ และการทดสอบ หากพิจารณาในภาพรวมจะเห็นได้ว่าสองขั้นตอนแรก คือการทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง และการตั้งกรอบโจทย์ เป็นขั้นตอนแห่งการสร้างความเข้าใจและการตีความปัญหา ดับเบิลไดมอนด์ดีไซน์โปรเซส หากเปรียบเทียบกระบวนการออกแบบนี้ จะแบ่งได้เป็นสี่ขั้นตอน ได้แก่ ดิสคัฟเวอร์ ดีไฟน์ เดเวลอป และ ดีลิเวอร์ จะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมาก กล่าวคือ ขั้นตอนหนึ่งและสอง เป็นขั้นตอนสร้างความเข้าใจตีปัญหาอย่างลึกซึ้ง เพื่อกำหนดโจทย์และตั้งเป้าหมายของโครงการ ขั้นตอนที่สาม เดเวลอป คือขั้นตอนแห่งการสร้างความคิดใหม่ หลากหลาย และขั้นตอนที่สี่ ดีลิเวอร์ เป็นขั้นตอนแห่งการทดสอบช่วงสุดท้าย ดีไซน์ทิงกิ้ง ดับเบิลไดมอนด์ไดอะแกรม ตามแผนภูมิอาจดูเห็นว่ากระบวนการทำงานเรียงขั้นตอนต่อกันเป็นเส้นตรงกันจนจบ แต่ในการทำงานจริงทีมต้องทำงานเข้าขั้นตอนต่างๆหลายครั้งเพื่อพัฒนาแนวทางการแก้ไขปัญหา หรือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มเป้าหมาย การลงมือทำและพบปัญหาอย่างรวดเร็ว ทำให้มีทีมโอกาสปรับพัฒนาแนวคิดให้สมบูรณ์
หนึ่งจุดสาม มายด์เซ็ต ทูลเซ็ต สกิลเซ็ต มายด์เซ็ต หรือชุดทัศนคติ หมายถึง กลุ่มหรือชุดของมุมมอง การรับรู้ ความเชื่อ แนวการคิด หรือทัศนคติ ที่ส่งผลหรือเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม การตัดสินใจกระทำ รวมถึงการตีความ การทำความเข้าใจ และการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ Toolset หรือชุดเครื่องมือ หมายถึง กลุ่มหรือชุดของวิธีการทำงาน เทคนิค โมเดล ที่ได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์เอื้อให้สามารถทำงานได้ตามเป้าหมาย การคิดเชิงออกแบบมีเครื่องมือมากมายที่ทีมสามารถเลือกใช้ เปลี่ยนและพัฒนาเครื่องมือได้ ตามความเหมาะสมกับโครงการและขั้นตอนการทำงาน Skill Set หรือชุดทักษะ หมายถึง กลุ่มหรือชุดของความสามารถ ความรู้ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญในทัศนคติ ความเชี่ยวชาญในทักษะเฉพาะบางประเภท ที่ผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานคิดเชิงออกแบบ การสร้างความชำนาญต้องอาศัยการฝึกฝน การลงมือทำหลาย ๆ ครั้ง เพื่อเรียนรู้และพัฒนาระดับความสามารถเฉพาะตนขึ้นตามลำดับ
หนึ่งจุดสี่ Design Thinking Mindset ชุดทัศนะการคิดเชิงออกแบบ ชุดทัศนะการคิดเชิงออกแบบที่สำคัญได้แก่ เรียนรู้จากความล้มเหลว ใช้การทดลองต้นแบบ แสดงให้เห็น เข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง ลงมือทำ มุ่งเน้นสร้างคุณค่าแก่ผู้ใช้ เน้นการลงมือทำมากกว่าคิดเพียงอย่างเดียว มีความมั่นใจในการคิดสร้างสรรค์ ยอมรับความไม่ชัดเจน คิดบวก การทำงานวนซ้ำ ความร่วมมือของผู้ที่มุมมองต่างกัน ไตร่ตรองกระบวนการทำให้เข้าใจปัญหาชัดเจน การทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนชุดทัศนะต้องอาศัยการทดลองทำด้วยตัวเอง